บางทีสาวๆคนไหนที่ชอบทำงานบ้าน หรือทำอะไรบางอย่างที่ต้องขอความร่วมมือจากคุณพ่อบ้าน แต่พูดแล้วบอกแล้วก็ยังไม่ได้ดั่งใจ วันนี้ Easy Life ขอแนะนำผู้ช่วยใหม่ที่อยู่ไม่ไกลตัวเลยค่ะ อยากจะถ่ายรูปจากสมาร์ทโฟน แบบเห็นตัวเองชัดๆ สวยๆ จะให้แฟนถ่ายให้ ภาพออกมาก็สวยไม่ได้ดั่งใจ
สวยสุดแล้วจริงๆ ปากเจ่อเป็นแองเจลิน่าโจลี่
ไม่โอเคเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ถ่ายเองก็ได้ ลองใช้หนังยางเป็นตัวช่วยสิคะ ง่ายสุดๆเลยค่ะ เพียงแค่ใช้หนังยาง ผูกสมาร์ทโฟนของเราไว้กับเสาหรือต้นไม้ ปรับระดับตามความพอใจ แล้วตั้งเวลาถ่ายอย่างนี้นะคะ จะถ่ายใกล้ ถ่ายไกล จะแอคท่าไหน มุมไหนที่ชอบ แถมถ่ายมากแค่ไหนก็สวยเลิศได้ด้วยตัวเราเองค่ะ จะเข้าครัวทำอาหาร เปิดดูเมนูเด็ดๆจากอินเทอร์เน็ต ให้พ่อบ้านมาจับมือถือเพื่อให้ดูได้ถนัดก็ไม่ได้รับความร่วมมือ ไม่เป็นไรค่ะ ทำแท่นตั้งมือถือง่ายๆ จากหนังยางและขวดซอสในครัวมันซะเลย เพียงแค่เราหาหนังยางมามัดยึดมือถือไว้กับขวด เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำอาหารไป ดูเมนูจากอินเทอร์เน็ตไปได้ อย่างถนัดด้วยตัวเราเองแล้วล่ะค่ะ สำหรับสาวๆที่ข้อมือไม่แข็ง อาจจะเจอกับปัญหาในการเปิดขวดโหลที่ปิดแน่น บิดยังไงก็ไม่ออก ไม่เป็นไรค่ะ หนังยางช่วยได้นะคะ เพียงแค่นำหนังยางมารัดที่ฝาขวด แล้วบิดเปิดขวด หนังยางจะช่วยให้การจับกระชับเข้ามือ ฝาขวดโหลก็จะเปิดออกอย่างง่ายดาย ไม่ต้องใช้แรงมากแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงอย่างเราก็ทำเองได้ง่ายๆค่ะ การไขน็อตซ่อมแซมของใช้ในบ้าน ผู้หญิงก็ทำเองได้นะคะ
เฮ้ยแป๊บนึง
การไขน็อตจะไม่ยากอีกต่อไป ถ้าหากเรามีหนังยางรัดผมแบบแบนค่ะ เพียงเรานำหนังยางมาวางไว้บนหัวน็อต แล้วใช้ไขควงกดหนังยางลงไปในรูน็อต จากนั้นลงมือไขได้เลยค่ะ หนังยางจะช่วยเพิ่มความกระชับระหว่างน็อตกับไขควง ทำให้ไขง่ายขึ้น ไม่ลื่น และไม่ต้องใช้แรงเยอะ งานช่างก็ง่ายขึ้น ไม่ต้องงอให้คุณผู้ชายมาช่วยอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ ขวดน้ำยาแบบหัวปั๊มที่เราใช้กันอยู่ในบ้าน เช่น ครีมอาบน้ำ หรือเจลล้างมือ คุณพ่อบ้านชอบกดใช้อย่างเพลิดเพลิน ทำให้สิ้นเปลืองเปล่าๆ ถ้าอยากให้คุณพ่อบ้านช่วยประหยัดแล้วก็ ลองใช้หนังยางเป็นตัวช่วยดูสิคะ เพียงเรานำหนังยางมาพันไว้ที่ก้านกดแบบนี้ค่ะ จะเป็นการช่วยจำกัดปริมาณการไหลของน้ำยาเมื่อกดใช้ เห็นไหมล่ะคะ ประหยัดได้ง่ายๆ แถมไม่ต้องมานั่งบ่นแฟนว่าใช้เปลืองอีกแล้วด้วยนะคะ ร่วมแชร์ประสบการณ์ Easy Life ชีวิตง่ายๆของคุณได้ที่ www.facebook.com/easylife เพราะชีวิตไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ